ปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 1,000 บาท ใครมีสิทธิ์ได้บ้างดูคลิปนี้ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อัปเดตข่าวสารกันนะคะ จากที่มีหลาย ๆ คนสอบถามนะคะ ว่าการปรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุล่าสุดนะคะ ที่ได้มีมตินะคะ จะปรับเพิ่มเป็น 1,000 บาทนั้น ใครจะมีสิทธิ์ได้บ้าง วันนี้มาไขข้อสงสัยให้แล้วค่ะ ใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ตามที่ทุกคนนะคะได้รับทราบข่าวมาเลยนะคะว่าได้มีการชงปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็น 1,000 บาทนะคะ เป็นมติจากคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐนะคะ ซึ่งมีมติหลักๆที่น่าสนใจอยู่ 3 เรื่องด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 นะคะ เรื่องของเด็กแรกเกิดไปจนถึง 6 ปีที่จะได้รับ 600 บาทถ้วนหน้านะคะ และคนพิการผู้สูงอายุก็จะได้รับเป็น 1,000 บาทถ้วนหน้า ซึ่งคำว่าถ้วนหน้านะคะ เราก็จะได้เข้าถึงสวัสดิการนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะ ไม่ได้มีการพิสูจน์ฐานะความยากจนหรือความรวยนะคะ ลดเงื่อนไขลงค่ะ เพื่อให้ประชาชนได้รับสิทธิ์ตรงนี้อย่างเท่าเทียมกัน ซึ่งการประชุมในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐครั้งที่ 1/2567 โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธาน ซึ่งหลังจากนี้นะคะ คณะอนุกรรมการก็จะนำข้อเสนอทั้งหมดนี้นะคะ ที่มีการเห็นชอบค่ะเข้าสู่คณะกรรมการชุดใหญ่ก่อนดำเนินการด้านงบประมาณและนโยบายต่อไปนะคะ คราวนี้นะคะก็มีหลายคนสงสัยว่าเงินผู้สูงอายุ 1,000 บาทนะคะ ใครจะมีสิทธิ์ได้บ้างนะคะ ซึ่งก็ได้บอกไว้แล้วนะคะว่าเป็นสวัสดิการทั่วหน้าค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ค่ะถ้าใครรับเบี้ยยังชีพอยู่นะไม่ว่าจะอัตราไหนก็แล้วแต่ หากนโยบายนี้เรื่องนี้นะคะ มีผลเริ่มใช้นะคะ เราก็จะได้รับ 1,000 บาทกันทุกคนนะคะ ซึ่งก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปได้รับสิทธิ์นะคะ โดยกลุ่มนี้ก็จะเข้าถึงสวัสดิการนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมีการพิสูจน์ฐานะใด ๆนะคะ ว่าเป็นคนรวยหรือเป็นคนจนนั่นเองค่ะทุกคน เราก็มาติดตามข่าวนี้กันนะคะ ว่ามีการครั้งประชุมต่อไปเมื่อไหร่นะคะ และเรื่องจะเดินหน้าไปถึงไหนนะคะ ใครไม่อยากพลาดกดติดตามกันไว้เลยนะคะ เกตอัปเดตให้ฟังทุกวัน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ